ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะมื่อนี้กลับมาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื่อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณยายท่องสีค่ะ คุณยายท่องสีนี่เพิ่นแตกเนาะค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเพิ่นแตกค่ะ มางวดนี้เพิ่นกะฝันอีกแล้วค่ะ ฝันว่าผู้ชายเนาะค่ะ ผู้ชายคนเก่าค่ะมาบอกค่ะ เพิ่นก็ได้จูงควายมาสามตัวเนาะค่ะกะเอาหมูมาสามคนเนาะค่ะค่ะความฝันของคุณยายท่องสีสิเป็นจังใดสิให้แนวทางเขาจังใด สิเป็นไปเป็นมาแนวใดกับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายท่องสีพร้อมๆกันค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ
จ้าจ้า
คุณยายทองศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายทองศรี
ค่ะ
จ้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
า
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณยายเนาะค่ะ เพิ่นไปหน้ามาแล้วรอบหนึงบ่พอเนาะบ่พอแม่ค่ะ แต่ว่าไปถามเพิ่นเพิ่นว่าฝันเนาะเรื่องราวความฝันของแม่งวดนี้ที่ให้
อืม
แนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาแนวใดก็มาฟังคุณยายฝันไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ฝันว่าจังไดแม่
โอ้ย จั่งใดล่ะฝันว่าสิ สิดำนาจั่งใดจั่งมีคนเอาบักอันนั้นล่ะ บักเก่ามา อั่น หามื้อนี้
ผู้ที่บอกเลขถือสามโตวน่ะเนาะ
เออ
โอ
ผู้เก่ามาอีก้แล้ว
ค่ะ
มาจั่งใดล่ะมันมางานเดียวน่ะมันเอาควายมาสามตัว มันห่างไถมาเดะมันบ่แม่นควายบ่แม่นจูงควายมา ไถสามดวงมันมาไถเอา เอ้านาเท่านี้มันคือเอาควายมาไถนาจั่งซี้แม่ว่า ไถแล้วมันก็บ่ปากว่าจั่งใดมันก็บ่ปาก
บ่ปากเลย
บ่บ่ปากมันก็ไถเฉยโอ้มันเฮ็ดเป็นเก่าไปยังแค่เขามามัดแอวพู้นได
ค่ะ
ค่ะ
มาเทื่อนี้ไถไป หมอนี่ก็ไถไปก็หมอนี่ก็ไถไปจั่งซี้ก็ว่าเอา
อืม
มาสามคน
มาสามคนสามไถยังว่า
ส่วนหมูมันนำเนาะ
จั่งใดจั่งเป็นจั่งจั่งว่าเราสิว่าจั่งใดบาด
มารอบนี้เนาะ มารอบนี้บ่มาผู้เดียวคือบางหันเนาะ
เรา เออ เราคือบ่รู้ว่า
เพิ่นส่วนหมูมาพร้อม
ผู้ชายเบิดทั้งสามบ่คุณยาย
ผู้ชายเทิงสามน่ะ
โอ้ ค่ะ
เอ้าเฮ็ดจั่งใดมันสิว่าจั่งใดเรามันก็บ่บอกหยังเราเดะล่ะ
คุณยายก็บ่ได้เว้าได้คุยกับเพิ่นบ่คะ
บ่ก็มีแต่เบิ่งมันไถนาเฉยก็เว้า เว้าแล้วมันก็บ่เว้านำเราก็หยังมันก็ไถเฉยไผเฉยมันเนี่ย มันก็บ่ปากว่าจั่งใดเอ้า
ค่ะ
เอาควายมาไถ
อืมควายเทิงไถมันห่างมาแต่ไสแล้ว
ค่ะ
มันก็มาลงไถเอาโลด
เพิ่นได้ควายผู้ละโตกับคันไถผู้ละอัน
อื ม
เออ
มา มาลงไถนาให้คุณยาย
มาลงไถนาเอาเป็นหยังจั่งว่าจั่งนั้น
ไถงานเดียวกันน่ะบ่คุณยายสามไถ
อืองานเดียวกันน่ะมันไถคนละส่วนกัน
ค่ะ
ทั้งที่ก็ขีดทั้งนี้ก็ขีด
ไถลัดกัน
อืมหือไถไผไปมันอยู่ก็ว่านั่น
อ๋อ
อันไปไผไปมันอยู่ไถไปไผไปมันอยู่บ่รัดกัน
อืม ค่ะ
จังไดจังไถจังซั่น
ค่ะหน้าหน้านี้เป็นหน้าของไผคุณยาย
แต่ว่า หน้าของเฮานี่ล่ะแม่ก็ม่วนนำเขาอยู่
หน้า หน้าของแม่เนาะ
ในใจนี่ม่วนม่วนมันไถนานี่ก็
เห็นเขาไถนาก็เลยม่วน
ค่ะ
เออม่วนนำเขา
ค่ะ
แต่ว่ามันคือบ่บอก
เห็นเขามาช่วยเนาะคุณยายเนาะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ธรรมดาได้งวดบางหันเพิ่นเข้าสามโตเนาะ
จักมัน สิว่าจั่งใดจั่งว่าจั่งซั้นเฮาสิว่าจั่งใดพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ ควายนี่คุณยายสิตีตัวใดคะ
โอ้ยมันก็สิบ่แม่นสี่บ่
ผู้ชายเดะค่ะ
ค่ะ
เอ้าคือสิสี่นำแหละ
อืม
ควายมันก็น้ำสี่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
บางคนเพียบาด
คนก็สามเนาะคุณยายเนาะ
อือ เจ้า
คนสามคนเนาะ
เออ คนก็สามคน
ค่ะ
ว่าจั่งใดพิจารณาเอาหั้นแหล้ว
แต่ว่าคนก็สามคน แต่ว่าที่มานี่บ่แม่นคนแล้วล่ะเนาะ
กับผู้เก่าก็
เป็นเป็น
ก็ผู้เก่าอยู่เออก็
คิดว่าเจ้าที่เนาะค่ะเนาะ
เป็นเจ้าที่ผู้
ผู้เก่าอยู่
ค่ะ
เก่า
ผู้อันมาวังอัน
ผู้เพิ่นบอกสามโตวนี่เนาะ
เออ
หรือสิเป็นศูนย์สามสี่
เอา
ศูนย์สี่สามจั่งซี้บ่คุณยาย
มันมีศูนย์อยู่บ่เว้ย
เพิ่นก็บ่แม่นคนเดะค่ะคุณยาย
เพิ่นเป็นน้ำผีค่ะ
อืม
ก็ต้องว่าสูง
เอาแล้วจักสิว่าแล้ว
ถ้าให้คุณยายว่าคุณยายสิว่าตัวใด
แต่ว่าแม่นั่นจักแม่นหยังล่ะบ่ได้กาใส่หยัง
ค่ะ
เว้าในใจแม่นั่น
ค่ะ
แม่คิดแล้วว่า ว่ามันเลขเจ็ดห้าห้าเจ็ดก็ได้
มัก
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
อืมคือว่าในใจแม่มักน่ะนะ
ค่ะ
ค่ะเลขมัก
อืมค่ะ
เลขแม่มักซื่อๆนี่
ในใจแม่เนาะ
เลขมักในใจนั่นคือเจ็ดห้าห้าเจ็ด
อืม
แต่ว่าถ้าให้คุณยายตีนั่น
ค่ะ
คุณยายตี คนสามคนกับควายนั่นนำสี่
อืมเออควายนั่นแม่ว่าสี่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่อาจสิว่าหยัง
คนก็สามคนเนาะยายเนาะ
เออคนก็สามคน
ก็สิสามค่ะ
สามสี่สี่สามซี้บ่คุณยาย
แม่ก็ยังบ่รู้เว้ยเนาะก็เว้าให้ฟังตาม
แต่ว่าเลขมากของคุณยายนี่ก็เจ็ด
อืม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเนาะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าห้า
ให้คุณยายจับให้แหน่ จักสามตัวในความฝันนี่ คุณยายสิจับตัวใดให้
โอ้แม่สิจับจั่งใดเอ้ยแม่บ่จัก
ตีจากความฝันโตไถนานั่นนะคุณยาย
เขาสิหมายถึงว่า
ค่ะ
ควายก็สี่น่ะ
ค่ะควายกับสี่
ค่ะ
เอาอีหยังมันว่าคนสี่อีกบ่โอ้ยมันแม่นอยู่บ่เว้ยคนสี่
คนเป็นผู้ชายค่ะน้ำผู้
คนผู้ชาย
ค่ะ
ผู้ชายก็คือ
จักสิว่าจั่งใด
แต่เก่าเพิ่นก็ว่าน้ำหกเนาะ
แต่เก่าเพิ่นเนาะ ค่ะ
แต่เก่า
อืมก็สิตั่ว
ค่ะ
ค่ะ
เราก็สิว่าไปนั่นแหล้ว
ค่ะ
จับให้เป็นตัวแหน่คุณยาย
หกหยังคุณยาย
ตัวใดคะ
จับเบิ่งหกหัวกับ
เอออืม
ควายกับน้ำสี่เนาะคนก็สามคน ผู้ชายเพิ่นก็
เอ้าแม่ก็ย้านแปลบ่ถูกย้านเว้าบ่ถูก
บ่เป็นหยังค่ะคุณยาย เพราะว่าท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้แนวทางจากคุณยายนั่นนะค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าคุณยายเป็นคนฝันแม่นเนาะงวด
จ้า
แม่น
บางหันกับเขาสามตัวค่ะ
ควายก็สี่
มางวดนี้ก็ คุณยายว่าสิเอาสามตัวคือเก่า
ไถเราสิว่าจั่งใดว่าเว้ย
ไทยนี่ก็มือจับเนาะหรือเป็นอาจเป็นหางก็ได้เนาะ
อืม มันบ่เป็น
มือจับหางไถแม่นบอกคุณยาย
อือเออ
อืม
จับหางไถแบบ
มันเป็นหา
เมื่อจับนี่
แบบโบราณเนาะ
มันเป็นหา
ค่ะ
หาอยู่บ่ไถน่ะ
ไทย
คุณยายว่าเป็นหยัง
หรือหรือว่า
แม่สิคิดว่าเอา
ไทยนี่มันก็สิเป็นของโค้งมากสิ
ไถสิเป็นเก้า
มันก็
ว่า
เป็นเก่าบ่
อืม
ค่ะ
คิดว่าเนาะ
เก่า
ค่ะ คุณยายว่าเป็นเก่า
เก่าซี่จังซี่บ่กับควาย
มันจั่งซั้นตั่ว
เก่าสี่อืมเอา
หรือว่า
เก้า
เดี๋ยว
เก้าสามสี่ก็ได้
สี่หนึ่งไปจั่งซั้นเก้าสี่หนึ่งไปจั่ง
เก้าสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่งเนาะ
เดี๋ยวตาคุณยายเพิ่นเพิ่นมาก
อืม
อืม
ค่ะ
เพิ่นตีให้เก่าสี่หนึ่ง
ก็แม่นบ่แม่นก็ว่าเบิ่งเอาเนาะ
ค่ะเอาไปเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ
พิจารณาเอา
ค่ะเนาะ
พิจารณาเบิ่ง
ตั่ว
ค่ะแอดก็ขอ
ค่ะเรื่องราวความฝันเนาะ
อืม
แอดก็ขอเพิ่มเติมเข้าไปเป็นเก้าสามสี่เนาะค่ะเนาะ
เออแล้ว
ค่ะ
เก้าสามสี่เ
แต่สิว่า
เพราะว่าคนมันก็สามคนเนาะ
พราะว่า คุณยายนี่ก็ผู้เฒ่าเนาะ
อืม อืมแล้วแต่สิว่า
แล้วก็ผู้ชายสามคน
ค่ะ
แล้วก็ควายนี่ แต่ว่าควายนั่นก็สามตัวเลยเนาะคุณยายเนาะ
ควายสามตัวไถสามดวงเว้ย
อืม
ค่ะ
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 คนอีกสามคน
คนก็สามคน
ค่ะ เก้าสี่หนึ่งหรือว่าเก้าสามสี่แต่ว่าเป็นผู้หนึ่งในหั้นนั้นเลยคือผู้เก่านั่นล่ะ
อืม ผู้เก่านั่นล่ะผู้นั้น
อืมฝันเห็นผู้เก่าอีก
ผู้ผู้อยู่แก่ทั้งนั้นผู้เก่านั่นผู้อยู่ผู้ไถยาวไป
ค่ะ
คนผู้เก่าผู้ไถมานี่บ่แม่นบ่ผู้เก่า
อืมเพราะว่าเพิ่นเอาหมู่มานำเนาะ
กับผู้นั้นเออ
ค่ะ
แต่ว่าผู้นั้นน่ะผู้เก่านั่นล่ะผู้มามื้อนั้นล่ะ
เลขมัก ค่ะ
ค่ะ
เลขมักส่วนตัวนี่ก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดเนาะคุณยายเนาะ
เออ
ไถแล้วบ่คุณยาย
เอก มันก็แล้วจั่งซี้ล่ะแล้วแล้วบาดยังมันขึ้นทางใดบาดนี้ขึ้นงานนา
หายเบิด
<laughs> มันบ่เห็นบ่อน
หายไปเลย
มันบ่เห็นบ่อนขึ้นงานนา
อ๋อ
แนมไปบ่มีไผเลยบ่
บ่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนตัวแอดเองก็ขอเพิ่มเติมเข้าไปอีกจักโตเนาะท่านผู้ชมเนาะมักหรือบ่มักก็พิจารณาเบิ่งค่ะ ถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะค่ะเนาะ แอดขอเพิ่มเติมเข้าไปคือสามหกสี่เนาะค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
เออ
ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่บ่มี
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
คลิปนี้ก็มา
ะ
ค่ะ
สรุปตัวเลขของคุณยายท่องสีค่ะ คุณยายท่องสีนี่เพิ่นแตกเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะสามศูนย์ห้าค่ะ เพิ่นแตกค่ะกะเป็นผู้ชายมาบอกเพิ่นเนาะค่ะ มางวดนี้ก็เห็นผู้ชายผู้เก่าเนาะค่ะพาโมมาพร้อมค่ะ เอาควายมาสามตัวมาไถหน้าให้คุณยายเนาะค่ะกะเพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเนาะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็เก้าสี่หนึ่งเก้าสามสี่สามหกสี่ค่ะ เด็กมากของคุณยายก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดค่ะ 16 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่ะโชคโชคมันมันลำลำด้วยด้วยเฮ่งเฮ่งปังปัง ไปกับความฝันของคุณยายทองสีเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำให้เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามกะเจคำกะขอฝากช่องค่ะ มีแนวทางดีๆอยู่ใจก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ